เลือกของขวัญในวันแห่งความรักได้ทั้งหมดสามชิ้น และก็เก็บเอาไว้ให้กับในทีมโอเคไหมคะโอเคนะคะคำถามของเราคำถามแรกค่ะ คำถามถามว่าเพลงปากดีไม่มีที่ไปของคุณน้ำฉากของมิวสิกวิดีโอตอนเริ่ม ที่น้ำเจอรูปผู้ชายตัวเองถ่ายคู่กับผู้หญิงคนอื่น ก่อนที่จะผลักอกผู้ชายอยากถามว่ารูปรูปนั้นเป็นรูปที่เท่าไหร่ของแกลเลอรี่ของโทรศัพท์มือถือ
อย่าให้เลยถามอย่างนี้
ข้อกอไก่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อขอไข่หนึ่งร้อยหกสิบสอง ข้อคอควายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ สีดำคุณไบร์ทตอบข้อกอไก่ขอไข่หรือคอควาย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ตอบข้อ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
คอควายถูกต้องไหมและเมื่อกี้สีแดงได้เป็นอันดับสองใช่ไหมสีแดงได้เป็น น้ำ นะเพลงน้ำเอง เพลงน้ำเองเหลือข้อกอไก่ค่ะ หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ดกับขอไข่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะย้ำอีกครั้งเพลงน้ำเองนะ เพลงน้ำเองค่ะกอไก่หรือขอไข่ ตอบขอไข่พี่ เป็นบุคคลไม่ได้เลือกอยู่แล้ว เป็นบุคคลไม่ได้เลือกอยู่แล้วนะคะเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันตอนนี้ เช็คแป๊บ เช็คแป๊บนะตอนนี้นะคะ สีดำ คือ ตอบคอควาย แล้วก็ สี แดงตอบขอไข่และพี่เบสผู้ที่ไม่เคยได้เลือกอะไรตอบได้คอกอไก่นะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ กอไก่ค่ะ สิบเจ็ด
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
จากหนึ่งร้อยหกสิบสอ
จากร้อยหกสิบสองลูก
ง เออเพราะฉะนั้นนะคะ
ไม่เคยดูกลับไปดูซะ
เพราะฉะนั้นสีขาวได้ไปหนึ่งคะแนน เราเพิ่มคะแนนให้สีขาวด้วยนะคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้เออไม่ต้องร้องไห้ สีขาวสีขาวได้ไปหนึ่งคะแนนนะคะคราวนี้เราขอสีดำอีกสามคนค่ะ
เดี๋ยวแล้วน้ำที่เล่นไปเมื่อกี้
อะไรนะคะ ใช่ได้เลือกก่อนเออ
น้ำไปก็ไม่ได้คะแนน